คิดดีคือไม่คดไม่โกง ไม่เบียดเบียนใคร คิดดีคือคิด ในสิ่งที่ประเสริฐ คิดดีคือคิดในทางที่ก่อเกิดในปัญญานะ คนเรา ถ้าคิดดีแล้ว ต้องคิดดีหาความสงบสุขให้ตนเองและครอบครัวและพวกพ้องและบ้านเมืองและประเทศ สถานที่ชุมชนทุกสถานที่ชุมชนโลก ทุกประการคือคิดดีคิดดีนี่ คิดดีออกจากทุกข์ได้ คิดดีก็คือทางแห่งความสงบ คิดดีคืออะไรบ้าง คิดดีไม่จำต้องบอกกันเลย แต่ในที่นี้ ก็คือกลัวกันลืมไว้ ก็เหมือนกับ คนเรา กันดีกว่าแก้เนาะ มันต้องแจ้งในคุณทุกประการนี่ว่าคิดดีนี่ คิดดีคิดดีคิดดีนี่มีทางแห่งสูงสวรรค์ ทุกประการเลย คิดดีคือคิดในทางทางความเป็นบัณฑิต ละผิดออกจากใจได้ แบบไม่มีภัย ทำให้อายุยาวยืนยืนยาว บอกกล่าวเตือนตนนี่เขาเรียกว่าคิดดี ตามหนทางพระพุทธเจ้าช่วยแบ่งเบาจิตหมักหมม และจิตใจไม่ล่มจม ให้เหมาะสมในศีลธรรม ไม่เอากรรมไม่เอาชั่วเขาเรียกว่าคิดดีทุกประการนะ อันนี้เขาเรียกว่าคิดดีคืออะไร คิดดีคืออะไร คิดดีก็คือให้กลัวการตกนรกหมกไหม คิดดีคือคิดสว่างจิตสว่างใจ คิดไปแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไปเจดีไป เรียกว่าคิดดี คิดดีคืออะไร คิดดีก็ประกอบในสติสมบูรณ์ สตินี่ต้องสมบูรณ์แบบ ระลึกดี คิดดี พูดดี ไปดีมาดี ความดีเกิด ไม่ว่าสติสมบูรณ์ ให้เพิ่มพูนทางไกลบาป ให้มีจิตปราบกิเลสมาร แล้วก็เผาผลาญตัวนำทุกข์ เรียกว่าคิดดี คิดดีคืออะไรอีก คิดดีแล้วก็ทำให้เราปลุกจิตปลุกใจจากผิดได้ ไม่มีผิดอีก เพราะคิดดีแล้วไม่มีผิด คิดแต่สิ่งที่ดีที่ถูก คิดดีคืออะไร คิดดีแล้วเจริญจิตเจริญใจ คิดดีแล้วคืออะไร คิดดีคือหาทางแก้ไขภัยคุกคามตน มากล้นด้วยสติ ถ้าคนคิดดีแล้วสติก็ล้นมา คิดเริ่มลิในทางวิเศษ ออกจากกิเลสอาสวะ เอาสามัญลักษณะมาเตือนจิต ไม่เอาผิดมาใส่ใจ เอาธรรมสัตบุรุษไว้ชี้นำทางการปฏิบัตินี่ ขจัดอวิชชาความเศร้าหมองนี่เรียกว่าคิดดี คิดดี คิดดี คิดดีนี่ ให้ถูกต้องทางพระนิพพาน นี่ว่าคิดถูกต้องแล้ว คิดสำเร็จแล้ว คิดงามแล้ว คิดบริบูรณ์แล้ว คิดสมควรแล้ว คิดแล้วชื่นบานในทางประเสริฐ และเป็นผู้เลิศการตัดกรรม และเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างแน่วแน่ แล้วต้องทำดีแก้ไข นี่เขาเรียกว่าคนคิดดี เป็นผู้ตามในรอยพระพุทธบาทศาสดา เขาเรียกว่าคิดดี พระพุทธศาสนา คิดดีถูกทาง ทำดีเพื่อเข้าถึงญาณละกิเลสทั้งหมดได้